โพชฌงค์เจ็ด องค์ประกอบของโพชฌงค์เจ็ดประการ หนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ความระลึกได้ ความหมายโดยละเอียด สติในที่นี้ไม่ใช่เพียงแค่การนึกขึ้นได้ แต่หมายถึงการระลึกรู้ตัวอยู่เสมอในปัจจุบันขณะ ตระหนักถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในกาย ในความรู้สึกเวทนา ในสภาพจิต จิต และในธรรมารมณ์ สิ่งที่จิตคิดนึก ยังไม่หลงลืม ไม่เผลอไผล เป็นการเฝ้าดูความเป็นไปของสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง โดยไม่ปรุงแต่ง ไม่ตัดสิน และไม่เข้าไปแทรกแซง ลักษณะของการปฏิบัติ สติในการเคลื่อนไหว รู้ตัวในการเดิน ยืน นั่ง นอน การเคลื่อนไหวมือเท้า สติในการรับรู้ รู้ตัวเมื่อเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัส และคิดนึก สติในเวทนา รู้สึกถึงสุข ทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ยินดียินร้าย สติในจิต รู้สภาพจิตที่เกิดขึ้น เช่น โลภ โกรธ หลง ฟุ้งซ่าน สงบ โดยไม่เข้าไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสภาพจิตนั้น สติในธรรม พิจารณาธรรมะต่างๆ เช่น ขันธ์ห้า อายตนะ ธาตุ อริยสัจสี่ ด้วยความเข้าใจตามความเป็นจริง ประโยชน์ที่ได้รับ ความไม่ประมาท ทำให้ไม่เผลอทำชั่ว หรือปล่อยปละละเลยในการทำความดี การรู้ทันกิเลส เมื่อกิเลสเกิดขึ้น จะสามารถรู้ได้เร็วและจัดการได้ทันท่วงที การเห็นตามความเป็นจริง ช่วยให้เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตาของสรรพสิ่ง เป็นพื้นฐานของโพชฌงค์อื่นๆ สติเป็นองค์ประกอบแรกและสำคัญที่สุด เพราะเป็นฐานให้โพชฌงค์อื่นๆเกิดขึ้นและเจริญได้ สอง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ การเลือกเฟ้นธรรม ความหมายโดยละเอียด การใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ตรวจสอบและวิเคราะห์ธรรมะต่างๆ อย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง แยกแยะได้ว่าอะไรเป็นกุศล อกุศล อะไรเป็นประโยชน์ อะไรไม่เป็นประโยชน์ อะไรควรเจริญ อะไรควรละ ลักษณะของการปฏิบัติ การศึกษาพระธรรม อ่าน ฟัง ศึกษา พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างตั้งใจ การสนทนาธรรม แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจในธรรมะกับผู้มีปัญญา การใคร่ครวญธรรม นำธรรมะที่ได้ศึกษามาพิจารณาด้วยเหตุผลและปัญญา การปฏิบัติธรรม นำธรรมะมาปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจจากประสบการณ์ การใช้ปัญญาญาณ พิจารณาด้วยปัญญาที่เกิดขึ้นจากการเจริญสติและสมาธิ จนเห็นแจ้งในสภาวธรรม ประโยชน์ที่ได้รับ ความเข้าใจที่ถูกต้อง ทำให้เข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างชัดเจนไม่หลงผิด การตัดสินใจที่ถูกต้อง สามารถเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ การละความสงสัย ขจัดความลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอน เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา การพิจารณาธรรมะอย่างลึกซึ้งจะนำไปสู่การเกิดปัญญาญาณ สาม วิริยะสัมโพชฌงค์ ความเพียร ความหมายโดยละเอียด ความตั้งใจ ความขยันหมั่นเพียร ความไม่ท้อถอยในการละความชั่ว บำเพ็ญความดี และปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้น ในการก้าวหน้าบนหนทางแห่งการดับทุกข์ ลักษณะของการปฏิบัติ ความเพียรในการละ พยายามละอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว และระวังไม่ให้อกุศลธรรมใหม่เกิดขึ้น ความเพียรในการเจริญ สร้างและพัฒนาคุณงามความดีให้เจริญยิ่งขึ้น ความเพียรในการปฏิบัติธรรม มีความสม่ำเสมอในการเจริญสติ สมาธิและปัญญา ความอดทน อดทนต่อความยากลำบาก อุปสรรค และความเหนื่อยหน่ายในการปฏิบัติธรรม ประโยชน์ที่ได้รับ ความก้าวหน้าในการปฏิบัติ ทำให้การปฏิบัติธรรมไม่หยุดชะงัก และมีความต่อเนื่อง การเอาชนะกิเลส มีกำลังใจและความเข้มแข็งในการต่อสู้กับกิเลส การบรรลุเป้าหมาย ช่วยให้สามารถบรรลุธรรมตามกำลังความเพียรของตน เป็นกำลังสนับสนุนโพชฌงค์อื่นๆ ความเพียรเป็นพลังขับเคลื่อนให้โพชฌงค์อื่นๆเจริญได้ สี่ ปิติสัมโพชฌงค์ ความอิ่มเอมใจ ความหมายโดยละเอียด ความรู้สึกปลาบปลื้ม เบิกบาน สุขใจที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม การทำความดี การละอกุศล หรือการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เป็นความสุขที่ละเอียดประณีต และไม่เจือด้วยกิเลส ลักษณะของการปฏิบัติ ปิติที่เกิดจากการสละ ความสุข จากการให้ การเสียสละ การปล่อยวาง ปิติที่เกิดจากศีล ความสุขจากการรักษาศีล ทำให้จิตใจผ่องใส ไม่มีความเดือดร้อนใจ ปิติที่เกิดจากสมาธิ ความสุขที่เกิดจากความสงบของจิตใจ ปิติที่เกิดจากปัญญา ความสุขที่เกิดจากการเข้าใจธรรมะ เห็นแจ้งในความจริง ปิติที่เกิดจากการระลึกถึงคุณ ความสุขที่เกิดจากการระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ความสุขในการปฏิบัติ ทำให้การปฏิบัติธรรมไม่น่าเบื่อและมีกำลังใจ การบรรเทาความทุกข์ ความสุขจากปิติสามารถบรรเทาความทุกข์ทางกายและใจได้ การชำระจิตใจ ช่วยชะล้างความเศร้าหมองและความขุ่นเคืองในจิตใจ เป็นอาหารของจิต หล่อเลี้ยงจิตใจให้มีพลังในการปฏิบัติธรรมต่อไป ห้า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ความสงบกายใจ ความหมายโดยละเอียด ความสงบระงับของกายและใจ ความผ่อนคลายจากความวุ่นวาย ความกระวนกระวาย ความตึงเครียด และความเร่าร้อนของกิเลส เป็นสภาวะที่กายเบา จิตใจสบาย ลักษณะของการปฏิบัติ ความสงบทางกาย การผ่อนคลายกล้ามเนื้อ การทำกิจกรรมที่สงบ เช่นการเดินจงกรมช้าๆ ความสงบทางจิต การฝึกสมาธิ การเจริญเมตตา การปล่อยวางความกังวลและความคิดฟุ้งซ่าน การอยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง การยอมรับความจริง ไม่ต่อต้านหรือดิ้นรนกับสิ่งที่เกิดขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับ ความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบภายใน ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก จิตใจที่พร้อมต่อการเจริญปัญญา เมื่อกายใจสงบ จิตใจจะมีสมาธิและพร้อมที่จะพิจารณาธรรมะได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สุขภาพกายและใจที่ดี ความสงบช่วยลดความเครียด และส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม เป็นพื้นฐานของสมาธิ ความสงบกายใจเป็นปัจจัยสำคัญในการเข้าสู่สมาธิที่ลึกซึ้ง หก สมาธิสัมโพชฌงค์ ความตั้งใจมั่น ความหมายโดยละเอียด การมีจิตใจตั้งมั่นเป็นหนึ่ง จดจ่ออยู่กับอารมณ์เดียว เช่น ลมหายใจ คำบริกรรม หรือธรรมะที่พิจารณา โดยไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วอกแวก เป็นสภาวะที่จิตมีพลังและมั่นคง ลักษณะของการปฏิบัติ การกำหนดอารมณ์ เลือกอารมณ์กรรมฐานที่เหมาะสมกับตนเอง และตั้งใจจดจ่ออยู่กับอารมณ์นั้น การละนิวรณ์ ขจัดอุปสรรคที่ทำให้จิตไม่สงบ เช่น ความกำหนัด ความโกรธ ความฟุ้งซ่าน ความท้อแท้และลังเลสงสัย การรักษาจิต ประคองจิตให้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานอย่างต่อเนื่อง เมื่อจิตเผลอไผลก็รีบดึงกลับมา การเพิ่มพูนสมาธิ ฝึกฝนสมาธิให้ลึกซึ้งและมั่นคงยิ่งขึ้นไปตามลำดับ ประโยชน์ที่ได้รับ จิตใจที่มีพลัง จิตที่มีสมาธิจะมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ และมีความอดทน ความสุขที่เกิดจากความสงบ สมาธิเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขที่ประณีต พื้นฐานของการเจริญปัญญา จิตที่ตั้งมั่น เป็นพื้นฐานสำคัญในการพิจารณาธรรมะให้เกิดปัญญาญาณ การบรรลุฌาน การฝึกสมาธิอย่างลึกซึ้ง สามารถนำไปสู่การบรรลุฌานต่างๆ เจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ความวางเฉย ความหมายโดยละเอียด การมีจิตใจเป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายในสิ่งที่ประสบพบเจอ มองสรรพสิ่งตามความเป็นจริง โดยไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น หรือปรุงแต่งด้วยความชอบหรือไม่ชอบ เป็นสภาวะที่จิตใจสงบมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม ลักษณะของการปฏิบัติ การพิจารณาตามความเป็นธรรมดา เห็นว่าสรรพสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปเป็นธรรมดา การปล่อยวางความยึดมั่น ไม่ยึดมั่นในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และธรรมารมณ์ การไม่เลือกที่รักมักที่ชัง มองสรรพสัตว์และสรรพสิ่งด้วยความเสมอภาค การวางเฉยต่อผลของการกระทำ ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ประโยชน์ที่ได้รับ จิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อความสุขและความทุกข์ ลาภและความเสื่อม ความสงบที่แท้จริง เป็นความสงบที่เกิดจากการปล่อยวาง ไม่มีความขัดแย้งภายใน ปัญญาที่สมบูรณ์ จิตที่วางเฉยจะสามารถพิจารณาธรรมะได้อย่างตรงไปตรงมาตามความเป็นจริง ความหลุดพ้น อุเบกขาเป็นคุณธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ การเจริญโพชฌงค์ การเจริญโพชฌงค์ทั้งเจ็ดนั้น ไม่จำเป็นต้องเรียงตามลำดับเสมอไป แต่จะเกิดขึ้นและเกื้อกูลซึ่งกันและกันตามเหตุปัจจัย และการปฏิบัติของผู้เจริญธรรม การมีสติเป็นพื้นฐานสำคัญในการเจริญโพชฌงค์อื่นๆ เมื่อสติมั่นคงก็จะนำไปสู่การพิจารณาธรรม ธรรมวิจยะ เกิดความเพียรวิริยะ เกิดความอิ่มเอมใจปิติ เกิดความสงบกายใจปัสสัทธิ เกิดสมาธิ และในที่สุดก็จะเกิดความวางเฉยอุเบกขา การปฏิบัติโพชฌงค์อย่างสม่ำเสมอ และด้วยความเข้าใจจะเป็นหนทางอันประเสริฐในการพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากความทุกข์ และบรรลุถึงความสงบที่แท้จริง